ชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้ค่ะ ฉันมันเป็นกระเทยบ้านนอก ต้องดิ้นรนหาเงินไปส่งค่ามอไซค์แม่ แล้วก็ค่าไฟบ้านยายด้วย ทางเลือกเดียวที่เหลือก็คือ Squid Game เกมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อคว้าเงินล้านมาเปย์คนที่เรารัก และในการแข่งครั้งนี้ฉันไม่ได้มาคนเดียว เพราะฉันเจอกับพี่แจ๊ส JZ Oracle กระเทยรุ่นใหญ่สายเดือด กับอีกคนหนึ่งป้าแดงโรบูดชนีแท้ 100% ที่พร้อมจะสู้ไปกับเรา ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าในเกมนี้เราจะไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนทั้งนั้นแหละค่ะศึกนี้จะจบยังไง ใครจะรอดหรือว่าใครจะร่วง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน Squid Game เรียบร้อยแล้ว โชคดีนะที่ฉันมาเจอเพื่อนๆทั้งสองคนก่อนเนี่ย คุณชื่ออะไรคะ คุณหน้าเทา
ฉันชื่อควานดูฮี ฉันสมัครลงแข่งเกมนี้ เพื่อจะได้เงินไปซื้อเครื่องสำอางเพราะว่าฉันนั้นฉันพลาดไปฉันไปสักหน้าถาวรมา
ใครเขาสักหน้าเป็นสีเทากันวะ เธอชื่ออะไรล่ะ แม่รอนมาม่า
ดิฉันคิมแดงโซะเจ้าของส้มตำกิจการใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และฉันจะเอาเงินไปเปิดสาขาส้มตำไทยให้ไปไกลถึงต่างแดน
ส่วนฉันซองดูฮี หรือจะเรียกฉันว่าซองก็ได้นะ ฉันมาที่นี่เพราะฉันต้องการเอาเงินไปซื้อผู้ชาย ฉันต้องการแต่งงาน ฉันอยากจะมีผัวเข้าใจไหม ฉันอยากจะมีผัวน่ะ
ถึงขั้นต้องใช้เงินในการซื้อผู้ชายเลยวะเนี่ย
จริงค่ะความสวยใช้ไม่ได้ไง
เออความสวยใช้ไม่ได้เลยเหรอนี่น่าสงสารเขาเนาะ
ควรเอาเงินไปทำหน้าก่อนไหมอะ
เออใช่ไหมเดี๋ยวฉันแบ่งเงินไปอ๋อไม่มีอะไรหวัดดีเพื่อน
เอ อมาโซะ
หวัดดีซองดูฮิโต้โต
โซะโซะ
อย่านะคะ
โต
กรุณาอย่าทำตัวแบบนี้นะคะ ไม่โอเคเลย
โอ้ เรามารู้จักกันเนี่ยเราต้องรักกันใช่ไหมล่ะ
ระวังจะไปไม่รอดนะจ๊ะ <laughs> ฉันคือผู้เล่น4 5 6ยังไงล่ะ จิ้งจกยัดไส้น่ะไอแอมเชอรี่จักรจี้หัวใจรู้จักหรือเปล่า
จะจี้หัวใจเหรอเฮ้ยแอบตกใจเพราะไอหมาตัวนี้
ใช่ เฮ้ย มีเสียงเรียกแล้ว ไปกันเถอะ ยังไงพวกเราก็ต้องอยู่ด้วยกันไปก่อนนะเป็นเพื่อนกันน่ะ มีแต่คนหน้าตาแปลกๆอ่ะหมายถึงเธอน่ะ
จะเชื่อนายก็ได้ไอ้ฉันจะนาย ฉันเธอก็ได้
<laughs>
โปรดให้เกียรติวิกผมฉันด้วยนะนายเรียกฉันว่านายหลายรอบแล้วนะ นายหัวแดง
นายก็เรียกฉันว่านายเหมือนกันไม่เกี่ยว
ก็นายเหมือนผู้ชายดิ ดูผมของนายสิ
นายก็เป็นผู้ชายผมยาวเหมือนกันนั่นแหละ
ไอ้เก๋
ไอ้แก
พร้อมแล้ว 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 พร้อมแล้ว
อุ้ยเขาดูมีไฟจังเลยอ่ะ
อีพวกนี้มันเป็นใครกันเนี่ย
เฮ้ย อู้ด่านเยอะมากเลยดิ
มีเป่ายิงฉุบด้วย เฮ้ย ไปกันเถอะ ไปเร็ว
เฮ้ย ไปไปไป
ไปกันเถอะ
ไปไปไป
ดูนรกที่เปิดขึ้นแล้ว
อุ้ยถ่ายรูปก่อนได้ปะ
ถ่ายรูปค่ะ
แชะ
แก
แตะ
อ๋อ เอ๊ะ เฮ้ยนี่มัน
ฮะ
ทุกคนนิ่งๆไว้นะ ทุกคน
โอเค
นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน โอเค มาเร็ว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 
โอเคเพื่อน
โอ๊ย มีคนล้มไปต่อหน้าต่อตาเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตามมาตามมา
ไป กินอะไร โอ้
โอ้ย
เออ
ระวังตายนะทุกคน
ตรงนี้มันโหดร้ายจริงๆ
มันเอาชีวิตเราของจริงเลยแหละ
เออฉันไม่อยากขีดอ่ะ
ทำก็แต่ลงคอได้ไง ฉันรับไม่ได้จริง ทำไมถึงกล้าทำกับชายฉันได้ขนาดนี้
มามามาระวังระวังระวัง นี่อย่าร้องไห้ สู้ต่อ
สู้ต่อ อุ้ย
โอ้ยหน้าโกโกวาคือศัลยกรรมมาก
หน้าเหมือนกูเลย
<laughs> เร็วเร็วเร็วมาแล้ว yes
โซโซ
ระวังนะเฮ้ย
เออ
ลองดูทีดึงมือฉันหน่อย
โซ โซ
ดึงมืออะไรกันล่ะ
โซ
Let's destroy them.
ไม่มีมิตรภาพในหมู่พวกเราอยู่แล้วนะ ดูสิ
ไม่ ป้าไป
มันพาเข้ามาได้ยังไงกันนะ ได้เงิน160 บาทแล้วน้อยจัง
แล้วเอาชีวิตมาแลกกับอะไรแบบนี้จริงๆเหรอ
แลกกับเงิน160 บาท
ดูหน้าพวกเราสิแต่เป็นหน้าพวกเธอ
โอ้โห
หน้าเด่นจังเลยอะนะคนเนี้ย
ไปไปไป
ไป
เฮ้ย
จริง
ด่านนี้ อะไรกันเนี่ย
เอาสีอะไรคะ
อุ้ย
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เขาให้จัดทีมอ่ะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เธออยู่ไหน
เหลืองไหม
สีเหลือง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 โอ้
ตองดูอีสีเหลือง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  โอเคโอเค
โอเครอดแล้วเว้ยโต๊ะ
โซโซ
โต๊ะ
โซ
โซโซ
โต๊ะ
โซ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 
โซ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  เออเออเออ ฉันเป็นเบอร์
เดี๋ยวขอตักจีแล้วกัน
อ่ะฉันเบอร์3ก็ได้มา
กลุ่มแรก
Who run the world girls Who run the world girls
เอ อ โซ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เออโซโซ
เอ้ย
เชื่อใจฉัน
โอเค
มาครั้งเดียวผ่าน
เฮ้ย
เลิศ
เก่งมากรอนมาม่า
ไปสับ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 มงฟ้ามานี่แล้วค่ะเฮ้ย
รู้อะไรกันเนี่ย
เร็วเร็วดี
อย่ามาโยนเกมนะ ชีวิตของเราสำคัญกับนายนะ
โยนให้มันโดนดีๆสิวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เออ
เฮ้ยอีลาบูบูลาบาบ้าเลยเนี่ยเฮ้ยต่อไปตาฉันเหรอไม่ใช่ต่อไปตาเธอหัวแดง
ใช่ ฉันจะต้อง
เธอ
ฉันแล้วยังไงล่ะเนี่ยมาเก็บเนี่ยเออ
สู้เขา สู้เขาสิทำไมได้
เออ โยน
โอ้
โอ๊ยทำไงดีอะฉันทำไม่ได้อะเออ
ตั้งใจทำสิ
ตั้งใจอยู่อะ
ไอ
เอ้ย
เออ เอออย่ากดดันสิ เธออย่ามาแซวฉันสิ เออ
ฉันลุ้นที่จะแตกแล้ว
เออ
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 ไม่นะไม่นะไม่
เออ
ไม่ เร็ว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 อีกอันเดียวอันเดียวอันเดียวโอ้ย เกือบไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าถ้าเราทำพลาดมันจะทำอะไรเราอ่ะ โอเคโอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้พระเจ้าโอเคลูกค้าลูกค้า
ไม่ได้ไม่ได้นะ
เอ้ยยักษ์ รอบเดียวผ่าน
She was a
ไปค่ะ โรนัลโดไป เมสซี่ยังไง โอ้ เลิศเลิศเลิศผ่านแล้วผ่านแล้วสับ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 
เย้
ฉันเต็มที่แล้วน่ะฉันได้แค่นั้นน่ะ
ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชอบขี้หน้าพวกนายสองคนแต่ว่านายก็ทำให้ฉันผ่านมาถึงตรงนี้ได้ฮะนายอะไรอ่ะเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แรงมาก จบเกมไม่ได้เงินได้ผู้ชายกลับบ้าน
ลองดูทีนายดูไว้ดิบทจะได้ผู้ชายมันก็ได้แบบง่ายๆเลยเห็นไหมล่ะไม่ต้องใช้เงินอะไรเลย ไป
อะไรนี่ทำไมเธอถึงมีผู้ชายเอาตลอดเวลาเลยล่ะทำไมไม่มีใครมาเต้นด้วยเลยสักคนเดียวล่ะ
ไม่เศร้านะเพื่อนไม่เศร้านะไม่เศร้า
แกแย่งผู้ชายไปหมดเลยอ่ะโอเคได้270 บาทแล้วโอเค สะสมพลังทุกคน ฮึบเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่มัน
กิงการะกุกุเกะนี่นะ
โอ้ วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธออยู่ไหนอยู่ไหนเธออยู่ไหน จะเจอแล้ว
อยู่หัวมาม่า
หน้าเท้ามาม่ามาเร็ว
หัวหมาหัวหมามาดูหัวหมา
เก่งกุ้งกะลิงกะลิงกึ่งเก่ง
กะลิงกะลีกะลีกะลิงกะลี
เรา เฮ้ยกี่คนอะสี่
สี่คน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เข้าเข้า
เฮ้ยเฮาดีมาเฮาดีมาเฮาดี
หนึ่งคน
มาแล้ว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 คนเดียวของคนเดียวมาแล้ว
เฮ้ยห้าคน
ออกไปคนหนึ่งอีแก
มึงออกไปออกไป
ออกไปมึงออกไป ปิด
มาจากไหนวะไอ้บ้า
กูเกลียดจะรอดไหมนะ โอ้ยลูน่า
จริง
คนตายเต็มเลย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยกี่คนไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป
ปิดโอเคโอ้ โชคดีเนี่ย ว่าแต่ว่า มาม่าเธอมีผ้าอ้อมผู้ใหญ่ไหมฉันเผลอขี้ไปแล้วอ่ะ
โอ้
อีเขาว่าอะไรเหม็นๆน่าเกลียดอ่ะ
โอ้ my god
เธอก็
ฉันเช็ดให้ฉันเช็ดให้อ่ะเช็ดให้อ่ะ
อุ้ยมันจะไปเอาเข้ามา
โอ้ยตรงนี้เลยอ่ะออนเน่
โอ้ยตายต่อหน้าต่อตา มันกดโอเคไป
จะดิ่งจะดิ่ง
โซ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 
เราต้องรอดไปด้วยกันนะเว้ยกี่คนนะสี่
สี่คน
สี่
สี่
ไม่สี่หนึ่ง
มานี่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 คนหนึ่งดิ เอา
มาเร็ว
มานี่มานี่
มาคนหนึ่ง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 
มาดิ
มาเร็ว
มาดิ
That dick.
อย่างใครเขา
มาฉันไปก่อนแล้วกันนะ
ไอ้ สอง แต่พอมันเป็นที่ไกลๆ
เป็นยังไงล่ะ ฉันบอกแล้ว
ทำไมถึงทิ้งเราไปแล้ว
โอ๊ยยังไงก็ไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้หรอกค่ะ
แกว่ายังไงนะ
อ้าวไป
ว่าไงนะ
แกทำอีท่าไหนถึงขึ้นมาได้
แก โบกหัวทีนึง ฉันไปยั่วผู้คุมมาไงล่ะ
อ๋อแกใช้โอ๊ย
ฉันกลับมา แข็งแกร่งกว่าเดิม
หุยอะไรอะไปแล้ว
แกเจอแน่
ไม่มีทางหรอก เดี๋ยวอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
นี่หรอ ป้าแดงจัดการ
นี่แกทำอะไรฉัน
เฮ้ย
ทำอะไรฉัน
จะเจ็บจะตี
อะไร
แกทำอะไรฉันนี่นะ
ยอมยังยอมยัง
โอ๊ย ขึ้นที่สูงดีกว่าฮึบ
เอ้ยนะ เปิดฉันนะ
ฮึบ ฮึบ ฮะดักหน้าเหรอ
ฝากไว้ก่อนเถอะแกน่ะ อีนางตัวร้าย
Surprise, bitch.
เข้ามาโอ๊ย
ตบเลยตบเลย
จะตายโอ้พระเจ้านี่ฉันเคยช่วยพวกเธอไว้นะเธอจะช่วยสู้ฉันด้วยเซ่ โอ๊
สมน้ำหน้า
ย
ฉันไม่สนด้วยขอให้ตายในเราด้วยกันสมควรแล้ว
แกน่ะสมควรแล้ว
ฉันก็เคยช่วยพวกเธอไว้นะเธอจำไม่ได้หรือยังไง
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฉันก็แค่ปล่อยให้พวกเธอโดนยิงเท่านั้นเองอะโถเอ้ย ทำไมคนมันเหลือน้อยขึ้นทุกทีเลยล่ะโอ้
ช่างรู้ราเหลือเกิน
นี่มันอะไรอะบาร์เหรอวอดก้าค่ะ หนึ่งที่
วอดก้าไม่มีมีแต่น้ำเปล่านะกินน้ำเปล่าได้ไหมหนู
มีโอเลี้ยงไหมคะ
มีโอเลี้ยงก็มีชาดำเย็นไหม
เฮ้ยไปเจอใครไม่รู้ทำไมดีอะโอเคฉันต้องเลือกสินะ เฮ้ยมันออกอะไรมางั้นฉันจะต้องเลือกกระดาษ ฉันชนะโอเคโอกาสที่มันจะตายอยู่ที่สีแดงสินะ อย่าบอกนะว่า โอเค ต่อไปฉันจะเลือกเป็นกระดาษและกรรไกร เป่ายิงชุบยังไงเราก็ต้องเลือกกรรไกรโอเคกรรไกรกรรไกรกรรไกรเฮ้ยต่อไปฉันจะเลือกเป็นค้อนและกระดาษ เป่ายิงชุบ โอเค ฉันต้องเลือกกระดาษ เฮ้ยเสมอกันทั้งนั้นอ่ะ
One eternity later.
จะรอดไหมเนี่ยมันเล่นเก่งเหมือนกันนะฉันจะขอเลือกเป็นกรรไกรแล้วกันฉันจะวัดดวงเลยอ้ายฉันแพ้ได้เลย เอาพระเจ้า ไม่นะไม่นะ ไม่นะ มือกูแตก
<laughs> จริงไหมเนี่ย
ทำไมเธอรอดล่ะฉันเห็นเธอตายต่อหน้าต่อตาฉันเลย ทำไม
แกไม่รู้อะไรซะแล้วว่าฉันแอบติดสินบนกาดเอาไว้ยังไงล่ะเธอสู้นี่มันศึกของหัวแดงสินะเฮ้ย
มันไม่ยอมแพ้ฉันอะ
เฮ้ย โอ๊ย
ว้าย
อย่าบอกนะว่าเธอไม่นะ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 
ลา
ไม่นะไม่นะ
ฟ้า ลา
ลาโลกไป
ก่อน
นะพี่แจ๊ด
เอ้ย
พี่แจ๊ด
ฝากที่เหลือด้วยนะ ซองโดฮี
เชื่อใจรอนมาม่านี่ไหม
ก็ได้ฉันขอโทษแล้วกันนะในสิ่งที่ฉันทำไปทั้งหมดอะอะไรกันอะ
ไม่ต้อง อย่างใครเขา
เฮ้ยมีคนล่วงไปแล้ว โอเค
ฉันนี่มันมือเทพฉันเป็นช่างกระจกเก่ายังไงล่ะ
โอเคฉันเชื่อใจเธอว่าแต่ว่าอีหัวฟ้านี่แหละคนที่มันทำให้ฉันต้องตายในด่านเป่ายิงฉุบ ต้องจัดการมันให้ได้เอ้ยอะไรอะ
Make your choice ฟึบ
เอ้ย เฮ้ยรอดแล้ว
เชื่อใจฉันหรือยังนี่ไงล่ะ
โอเคลดมากฉันจะจัดการอีหัวน้ำเงินนี่มันกวนประสาทฉันหลายรอบ ว้ายวิกผมใครมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ดูดิ อะไรวะ
จนมาถึงเกมสุดท้ายจนได้เราต้องเหลือให้รอดถึงคนสุดท้ายยัยสอง
อะไรอะ โอเคแล้วฉันจะทำยังไงฉันต้องผลักมันใช่ไหมงั้นเรากำจัดอีนี่ก่อนละกัน
ใช่แผนของเราคือกำจัดไอ้หัวน้ำเงินนี่ก่อน
เอ๊ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วผลักมันผลักมัน
มาแล้ว เกมแห่งศักดิ์ศรี
ผลักมัน
พากันออกไปจากกรอบ
เฮ้ยมันออกจากก่อนแล้วเฮ้ยระวังระวัง เฮ้ย ทำไงดีวะ
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย ฉันกลายเป็นผีเฝ้าที่นี่ไปแล้วอ่ะ ทำไมกันนะ
รู้ไหมพวกนาย
ฮะ
ฉันจะบอกความลับให้ว่าทำไมฉันถึงชนะเกมบ้านี่
อะไรล่ะ ฮะ
ทำไม
ความลับอย่างนั้นเหรอ
เพราะฉันคือผู้เล่นลับฉันคือหลานเจ้าของเกมนี้ยังไงล่ะ
ฮะ ประทานโทษนะคะ
ไม่จริง
หน้าเหมือนเป็นคุณยายมากกว่าเนาะไม่ใช่จะใช่หลานเนาะ
โตโตโต
ไม
โอเค
่